ครับเนื่องจากวันสงกรานต์ใกล้เข้ามาในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้ ก็เลยพาทีมท่องเที่ยว มาตรวจเยี่ยมสถานที่ ที่เกาะเสม็ดแล้วก็สถานที่ประกอบการท่าเรือไม่ว่าจะเป็นบนบนฝั่งแล้วก็ตรงที่เกาะเสม็ดครับมาดูเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ดูการบริการนักท่องเที่ยวให้มีความสะดวกสบาย ไม่ให้มีพยันตรายเกิดขึ้นครับ วันนี้ก็มากับทางตำรวจท่องเที่ยวด้วยกันนะฮะ
ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษไหมครับนายครับ
ที่กำชับเป็นพิเศษก็คือ ใน ในการ มาเที่ยวของนักท่องเที่ยวเนี่ยดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับขยะ ไฮไลท์ก็คือเอามาแล้วก็เอากลับไปด้วยพยายามอย่าเอาขยะมาทิ้งในพื้นที่ฮะ
เรื่องรักษาความปลอดภัยนี่ทางบนเกาะนี่พร้อมไหมครับพร้อมดูแลนักท่องเที่ยว
ครับทางทางบนเกาะเนี่ยนะฮะ ได้ไปดูเรื่องความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวที่ลงไปเล่นน้ำเนี่ยก็พบว่าทางพื้นที่เนี่ยก็จะจัดการชายฝั่งเนี่ยคอยดูแลนักท่องเที่ยวไม่ให้ตกน้ำหรือว่าช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุครับนอกจากนั้นเขายังมีการอบรมพวก ช่วยเหลือเบื้องต้นพวก จมน้ำหรือว่าปั๊มหัวใจพวกนี้นะให้ทางทีมงานเราได้เป็นกันหมดนะ
นะครับจากดูท่าโป๊ะเรือเนี่ยครับสภาพเรือเป็นไงครับ
ครับโป๊ะเรือที่เดินตรวจตราดูเนี่ยก็มีการเดินเข้าเดินออกสวนทางกันไม่มั่วแล้วก็ความแข็งแรงก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ถามอายุการใช้งานของโป๊ะแต่ละแห่งก็พบว่ายังมีอายุการใช้งานเหลืออยู่แล้วก็ได้เตือนว่าถ้าเกิดครบกำหนดแล้วก็ให้ ซ่อมใหญ่หรือว่าเปลี่ยนไปนะฮะ